พ่อพี่น้อง สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนแรกวันจันทร์นะคะเนาะนี่เขาค่ะ ไก่ต้มน้ำปลาค่ะ ไก่หน่อยอามาโก้อามาโก้สันรู้สวัสดีครับเนาะ สวัสดีครับ ไก่ต้มน้ำปลาค่ะ ไก่หน่อยเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ต้มไข่สองหน่วย แจ่ว ข้าวเหนียว น้ำซุป มาค่ะ มากินข้าวแลงอุ๊ย มื้อนี้อากาศดีค่ะก็ยังฝ่าห้องครึมๆฝนตกทั้งอื่น อยู่นี่ว่าตกแต่ว่าลม ฝ่าห้อง แก้วพริกดิบค่ะ
だけど。
อืม โอ้ย มันสิคือนกนี่แหละค่ะ ตัวน้อยๆ อืม กินต้มยำกุ้ง คือต้มยำกุ้งเพิ่นเด้อ แต่เนื้อมันสิแซ่บกว่ากันค่ะ เดี๋ยวว่าทางฝรั่งเศสบอกความฝันตอนกินข้าวลูกพี่น้อง เมื่อคืนนี่ฝันเห็นเป็ด เป็ดเล็กหน่อย ไปก็มาอำ ยืนทั้งนอกเห็นแต่ขา
อืม
เงา เงา เห็นแต่ขา ไอ้คันไผบ่เชื่อก็บ่บ่เป็นหยังเลยค่ะเด้ออันนี้ความความเชื่อส่วนบุคส่วนบุคคล ความเชื่อส่วนบุคคลนะคะเนาะ ใช้วิวิจารณญาณในการรับชมนะคะเนาะ ยืนค่ะ สูงตัวสูงเห็นแต่เห็นแต่ท่อนขาแนวไปนอกหน้าต่างในความฝันนะ ไปกับเขามานั่งข้างในมาอ่ำเป็น เป็นเปรต เปรตผู้ชายเปรตเด็กน้อยผู้ชาย เออเด็กน้อยหลายหลายเต็มอัญญะอยู่ เด็กน้อย เด็กน้อยรุ่นสาม สามสี่ปี รุ่นประมาณนี้แหละค่ะ สามสี่ปี แล่นเป็นเต็มๆอยู่นักหน่อยแต่ว่าหัน การแต่งตัวการใส่เสื้อผ้า คือจังบ่อันใส่เสื้อผ้าแบบว่าออกดำๆแนงสินะ สกปรกสกปรกแดงสินะอืม หลายอีหลี กินพริกเหรอ ลูกเต้าเราก็ไปแล้วมาขอส่วนบุญ อืม น้ำซุป เด็กน้อยอิหยังซะมาหลายคักหลายแหน่ในความฝัน เป็นยั้วเยี้ยยั้วเยี้ยเต็มอยู่ ทั้งทั้งผู้ชายทั้งแม่หญิง แต่บ่ได้แต่บ่ได้ใส่เสื้อผ้าไอ้ใส่เสื้อผ้าเบิดซุ เบิดซุคนในความฝัน แต่ว่าหั้นเสื้อผ้าเป็นแบบ เป็นแบบตัวบักใหญ่ๆเป็นแบบดำๆเป็นแบบว่า บ่ได้ใส่ของดีจั่งซี้นะ เป็นสิบสิบ แล่นเป็นสนั่นสั่นพื้นอยู่ในความฝัน ไข่ต้ม เพราะเมื่อคืนบ่ได้นอนในห้อง นอนข้างนอก มันร้อนหลาย ก็เลยเอาที่นอน <laughs> ดึงแต่เบาะนอนแล้วมานอนข้างนอกกับแฟนกับลูก ไอ้มากก็นอนโซฟา เจ้าของก็นอนที่นอน ก็พอ นอนกันสามคน แล้วมันอ้วนดีดีมึง แกะให้มัน ไก่น้อย What's up ไอ้ไอ้ pollo ese bento bento What's up pollo ese
Pokeré.
โกเกเล่ว่าซั่นสามีว่าโกเกเล่ว่าซั่น แม่ก็บ่ฮู้ว่าหมายความมาจั่งใดโกเกเล่ก็สิไก่ตัวน้อยตั่วโกเกโกเกเล่ก็บ่ pollo pequeñito เนาะ อืมเนื้อมัน แน่น หวานหอม ภาษาเป็นเอิ้นโกเกเล่ว่าซั่น <laughs> เนื้อมันนิ่มนิ่ม เหลืออยู่ตัวหนึ่งซื้อมาสองตัว จิ้ม อืม โอ้ยลมพ่อแม่พี่น้อง คุณน่ะ หน้าต่างวุบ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  โอ้ยมีแห้ง <laughs> ยังก็มีแต่โอยโอยเนาะ โอ้ยน่ะอีกแล้ว งานก็บ่ค่อยมี โอ้ย <laughs> ไปละค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ